บริษัทณัฐแทรกเตอร์เซอร์วิสแอนด์ซัพพลายจำกัดนะครับที่นี่จำหน่ายรถไถมือ2คูโบต้ายันมาอิสกินะครับรถขุดรถเกี่ยวทุกรุ่นนะครับและยังรับซื้อขายแลกเปลี่ยนปีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับวันนี้นะครับผมมีรถมาแนะนำนะครับราคาเริ่มต้นเพียง 255,000 บาทเท่านั้นใครที่สนใจนะครับเป็นรถรุ่นนิยมใช้จากค่ายคูโบต้าและยันมาวันนี้มีมาแนะนำนะครับเป็นรถเกรด A เกรด B นะครับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้นะครับทุกคันผมขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0918611191 นะครับมารถคันแรกนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ L4018DT นะครับจัดโปรโมชั่นเลยนะครับคันนี้ได้พร้อมด้านหน้าย้ำว่าได้ผานพรวนใหม่ด้วยนะครับเป็นผานพรวนใหม่5 22 นิ้วนะครับผานพรวนใหม่5สยาม22 นิ้วสภาพยางเดิมๆประมาณยางหลังประมาณ 80% นะครับท้าย สวยครับท้ายสวยตำหนิเขาก็จะเป็นชุดคานใบดันนะครับที่มันมีสนิมเดี๋ยวตรงนี้ทางร้านเราเก็บให้ใหม่นะครับเก็บงานให้ใหม่ก็คือพ่นขัดเก็บสีให้ใหม่นะครับรถคันนี้ก็ใช้งานนะครับ 2,330 ชั่วโมงการทำงานนะครับรถถือว่าเนื้อตัวสีสวยครับสภาพถือว่าพร้อมใช้เลยนะครับและอีกอย่างจบในราคา 320,000 ได้หางใหม่ด้วยนะครับหางนี่ก็มูลค่า 38,000 บาทเลยอ่ะน้องอ้วนครับสตาร์ทครับ นิ่มๆเร่งเครื่องเร่งเครื่อง นะครับเนี่ยครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมานะครับจบไปคันที่1ครับไปดูคันที่2ครับคันนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ L4018 SP นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เป็นปี62นะครับอันนี้จะเป็นปี2564นะครับปีนี้ปี67นะครับปี64ก็รถใช้งานประมาณ3ปี คันนี้ผมขายแบบจัดโปรนะครับ 399,000 บาท ผมแถมยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับอุปกรณ์ได้2ชิ้นหน้าหลังรถสวยสีเดิมนะครับไมล์ชั่วโมงน้อยนะครับตัวนี้ไมล์ชั่วโมงน้อย ไมล์ชั่วโมงเช็คเรียบร้อยนะครับ 1,497 ชั่วโมง นะครับมาพร้อมกับผานพรวน5ใบ22 นิ้วครับ225 อีโป ท้ายสวยๆครับสภาพยางหลังประมาณ 80% นะครับยางหลังประมาณ 80% ใครที่สนใจนะครับได้ยางใหม่ด้วยเดี๋ยวให้น้องก้านะครับสตาร์ทให้ดูครับคันนี้ทะเบียนตค8351นะครับใครที่สนใจคันนี้ราคา 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับสตาร์ทครับ เร่งเร่ง ฟังเสียงเครื่องครับเพราะๆนะครับ มาร์กเดิม QC เดิมครับ เดี๋ยวสีคันล่างทางร้านเก็บให้นะครับ 1,497 ชั่วโมงไม่ขึ้นปกติครับ ไปน้องอ้วนประจำคันที่ 3 เลยครับ มาคันที่ 3 ครับ อีกหนึ่งคัน เป็นคูโบต้า L4018 SP เหมือนกันนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 54 เช่นกันนะครับ คันนี้จากที่ขายราคา 390,000 นะครับ วันนี้จัดโปรลงเหลือ 380,000 บาทถ้วนนะครับ พร้อมกับยางหน้าใหม่ 1 คู่นะครับ รถสวยสีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันครับ ตัวนี้มีท่อซิ่งมาให้พร้อมนะครับ อ่ะ สตาร์ทครับ สตาร์ทเลย นี่ครับ เสียงแน่นมากนะครับ คันนี้เสียงแน่นมาก เมื่อวานลูกค้า FC ทางบัวใหญ่มาลองนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้จองเนาะ ก็ยังติดขัดในเรื่องงบประมาณไม่ถึงที่แรกว่ามาดูคันนู้น แต่ว่าสนใจคันนี้ งบยังไม่ถึงบอกกลับไปตัดสินใจอยู่นะครับ คันนี้ 2,555 ชั่วโมงนะครับ มาพร้อมกับผานพรวน6ใบ22 นิ้วนะครับ ท้ายสวยๆนะครับ แกบอกว่าติดตามคลิปณัฐแทรกเตอร์ตลอดนะครับ ก็มีโอกาสก็เมื่อวานได้มาลองหลายคันนะครับ มาลองหลายคันก็ยังติดขัดในเรื่องปัญหาเรื่องเงินอยู่นะครับ ก็ยังไม่พร้อมนะครับ ก็เลยกลับไปคิดดูก่อนนะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้ขายราคา 380,000 บาท ไปขึ้นต่อคันนู้นเลยครับ อ่ะมาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ราคาถูกที่สุดในคลิปนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 255,000 บาทนะครับ อุปกรณ์จะได้ดันหน้านะครับ ได้ผาน4นะครับ ได้ผาน4เป็นผาน4ของCMT ครับ นี่ครับผานนะครับ เป็นผานบุกเบิกนะครับ คันนี้จะได้ผานบุกเบิก ราคานี้ไม่สามารถเปลี่ยนผานได้นะครับ ราคานี้ก็ขายตามสภาพนี้นะครับ เครื่องเกียร์ดี ระบบสมบูรณ์ รถปี 63 ครับ สตาร์ทครับ มาล็อตนี้เป็นรถปีใหม่ๆทั้งนั้นครับ แบตเตอรี่จะอ่อนหน่อย ลากเลยลากเลย แบตเตอรี่มันอ่อนลากสตาร์ทเลย นั่นละบิดกุญแจค้างไว้สตาร์ทเลยบ่ต้องไปนะครับ แบตเตอรี่มันอ่อนหน่อยครับคันนี้ เดี๋ยวไปชาร์จให้นะครับ ยางหน้า 90% ยางหลังก็ประมาณ 60% ครับเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ครับ ตัวนี้เป็นยันม่า EF 393P นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้ก็ไมล์ชั่วโมงจะสูงหน่อยนะครับ 6,020 ชั่วโมงนะครับ ท้ายสวยแห้งๆครับใครชอบรถปีใหม่ๆ ใช้งานน้อยๆ ตัวนี้ก็อาจจะใช้งานเยอะครับ แต่ว่ายังไปใช้งานได้อีกยาวๆครับ เพราะว่าปีรถยังใหม่อยู่นะครับ ขึ้นคันนู้นเลยนะอ้วน คันนี้ก็อยู่ที่ราคา 255,000 บาทนะครับ มาถัดมาครับ คันสุดท้ายสวยสุดนะครับ คันสุดท้ายนี่ต้องสวยสุด ยาง 90% นะครับ สีแบบเลี่ยมมากๆ รถคันนี้ประวัติเหมือนรถเขาเอาไว้ไปวิ่งนะครับ ไปวิ่งไปลากใบดัน พวกชุดใบดันยังไม่สึกเลยครับ ดูนะครับชุดท้าย เนี่ยครับชุดลาก เขาทำมาแต่ว่า เปิดสวิตช์กุญแจ ปึ๊บ 4,520 กว่าชั่วโมงครับแต่สภาพสวย ตัวนี้ราคา 279,000 บาทครับ ได้ด้านหน้าได้หางใหม่นะคันนี้ก็ได้หางใหม่เหมือนกันนะครับสตาร์ทครับ นี่ครับนิ่มมากเร่งเร่ง ใครที่สนใจนะครับล็อตนี้มีแต่รถสวยๆรถเกรด A เกรด B ทั้งนั้นนะครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีหรือโทรที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับทางร้านเราจำหน่ายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธ.ก.ส.นะครับ รถทุกคันนะครับนี่มีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายค่ายให้เลือกนะครับอันนี้คือบรรยากาศหน้าร้านใหม่ของเรานะครับ ร้านเรานะครับจะตั้งอยู่ในเขตอำเภอวังสามหมอทั้งสองสาขานะครับไม่มีสาขาที่อื่นนะครับถ้าเป็นจังหวัดชัยภูมิเพจปลอมแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาก็จะดึงรถก๊อปรูปรถจากร้านเรานี่แหละครับไปลงแล้วก็ ไป ลงในราคาที่ถูกกว่านี่ครับที่เราขายนะครับก็ตรงนั้นก็ให้ลูกค้านะครับชั่งใจเอาหรือว่าเราไม่มั่นใจเราสามารถเดินทางเข้ามาดูมาทดลองระบบรถได้นะครับรถทุกคันมีเล่มทะเบียนนะครับพร้อมเอกสารชุดโอนครบนะครับสนใจติดต่อสอบถามมานะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับขอบคุณครับ